วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ดาวเรืองนะคะ แบบไม่ต้องรอเวลาเพาะเมล็ดนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อเมล็ดมาค่ะ ดาวเรืองพันธุ์นี้เขาจะเป็นพันธุ์ที่เมล็ดไม่สามารถเก็บต่อได้นะคะ แล้วก็จะต้องคอยซื้อเมล็ดใหม่มาอยู่เรื่อยๆนะ เป็นดาวเรืองตัดดอกนะคะ ทุกคน อันนี้เราปลูกไว้เพื่อประดับบ้านนะคะ ประดับแปลงผักเล็กๆของเรานะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาขยายพันธุ์เขาด้วยการตัดชำนะคะ ดาวเรืองสามารถชำกิ่งได้แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ แต่ว่าพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ เราไม่สามารถเก็บเม็ดไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ จากที่ป๊อปปลูกปลูกมานะ ก็คือเวลาเขาแก่แล้วเมล็ดเขาจะรีบหมดเลยนะคะ ไม่ไม่มีเมล็ดในนะคะ ก็เลย เพาะไม่ได้นะคะ ทุกคนเราก็จะอยาก ซื้อเมล็ดมาแล้วก็อยากจะปลูกไปเรื่อยๆ เราก็เลยจะ ทำวิธีนี้นะคะ ก็คือตัดกิ่งเขานะคะ กิ่งเขาเอาไปชำนะคะ เขาจะแตกกิ่งแขนงมาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเราก็ทำการ ตัด เนี่ยค่ะ ตัดมาก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ เราจะชำเขานะคะ เนี่ยค่ะ มีดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน วิธีการชำก็ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครตัดแล้วจะเอาไปชำลงในกระถางนะคะ จิ้มลงไปเลยก็ได้ แต่วันนี้เราจะทำแบบง่ายกว่าก็คือเราจะไปชำให้เขาล่อรากให้เขามีรากก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปปลูก วิธีนี้เราจะไม่ต้องคอยมารดน้ำนะคะ แต่เราจะได้ต้นดาวเรืองนะคะ ที่มีรากแล้วนำไปปลูกแล้วก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดาวเรืองที่เราได้มานะคะ ทุกคนถ้าเขามีตุ่มดอกนะคะ ก็ให้เราทำการตัด ตัดเอาดอกออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกนะคะ ทุกคนเราจะชำแล้วก็นำไปปลูกใหม่ เพื่อที่เขาจะได้แตกกิ่งเป็นพุ่มนะคะ ทุกคนเราจะให้เขาดอกเขาเนี่ยไม่ต้องมีนะคะ ตอนนี้ รากเขาจะได้ออกเร็วๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำการตัดใบนะคะ ใบล่าง ตัดออกนะคะ ขั้นตอนในการชำนะคะ ก็ง่ายๆมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็หาแก้วนะคะ จะเป็นแก้วน้ำพลาสติกแบบนี้ หรือจะเป็นขวดน้ำตัดมาก็ได้นะคะ ใส่น้ำไว้เนี่ยค่ะ พอประมาณนะคะ ใส่น้ำนี่ ตรงนี้จะเป็นครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไว้ประมาณนี้ แล้วเราก็นำกิ่งนะคะของดาวเรืองที่เราตัดมาเนี่ยค่ะ ลงไปเลยค่ะ แช่ลงไปแบบนี้ นี่ เราก็นำไปวางไว้ในร่มนะคะ รอประมาณสัก สามถึงสี่วันนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ดาวเรืองนะคะที่มีรากออกมาแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ป๊อปทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราจะแช่เขาไปต่อแบบนี้ วางไว้ให้รากยาวกว่านี้ แล้วก็จะนำไปปลูกนะคะ นี่ อันนี้จะมาช้ากว่านะคะ นี่ค่ะ ชำแบบนี้รอดทุกกิ่งนะคะ ไม่ต้องกลัวเน่า สำหรับเพื่อนๆที่กลัวว่าชำไปแล้วทีเนี้ยจะเน่านะคะ ใครที่ยังชำไม่เป็นแล้วก็ไม่ค่อยกล้าชำนะคะ ก็ให้ตัดมาแล้วก็มาแช่น้ำไว้แบบนี้รอดหมดทุกกิ่งเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีการชำดาวเรืองแบบง่ายๆนะคะ ขยายพันธุ์ดาวเรืองแบบที่เราไม่ต้องไปมัวเสียเวลาเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดกว่าจะโตเนาะ แต่แบบนี้เอาไปปลูกก็เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งแล้วก็มีดอกเลยนะคะ ก็จะรวดเร็วกว่านะคะ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยบำรุงให้ดอกเขาใหญ่อีกทีนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปวิดีโอของ Pop Channel ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปปลูกอะไรเนาะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ